สวัสดีค่ะ แม่บอสจากร้าน First Kids วันนี้เราจะมา unpack กัน Product ในวันนี้ก็คือหมอนหนุนแบรนด์ Clevamama ค่ะ เรามาดูเนื้อสัมผัสกันเลยดีกว่านะคะ เจ้าหมอนตัวนี้เนี่ยเนื้อสัมผัสของเขาจะค่อนข้างที่จะนิ่ม นุ่ม ยุบตัวและคืนตัวได้ไวทำมาจากวัสดุ Keva Foam เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่พัฒนามาจาก Memory Foam ตัวนี้เขามีงานวิจัยรับรองมาจากประเทศไอร์แลนด์ด้วยนะคะว่าช่วยป้องกันศีรษะแบน สามารถประคองศีรษะได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดการกดทับได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังช่วย support กระดูกสันหลังของน้องด้วย สามารถทำให้น้องเนี่ยนอนหลับได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ตัวนี้เขามีรูระบายอากาศนะคะทำให้น้องเนี่ยหายใจผ่านได้สะดวก แล้วก็ไม่ทำให้น้องเหงื่อแตกด้วย ป้องกันไรฝุ่นค่ะ สำหรับหมอน Clevamama นะคะ มีด้วยกัน ห้า ไซส์ค่ะ แบบที่หนึ่งจะเป็นหมอนสำหรับน้องแรกเกิดนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรูปแอปเปิลนะคะ เป็นหมอนหลุมทรงแอปเปิลส่วนตัวนี้นะคะเป็นทรงสี่เหลี่ยมอ่ะใช้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก เดือนค่ะ ตัวต่อไปนะคะคือตัวนี้อ่ะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ไซส์จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ใช้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หนึ่ง ขวบค่ะ ส่วนตัวที่สามนะคะก็คือตัวนี้นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง ขวบขึ้นไปค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายเลยก็คือตัวนี้นะคะ ไซส์ใหญ่สุดของเขาเลย ใช้ตั้งแต่ สาม ขวบจนถึงเด็กโตได้เลยนะคะ คุณแม่สามารถเลือกใช้ตามที่คุณแม่ต้องการได้เลยค่ะ ที่สำคัญเลยมีวางจำหน่ายที่ร้าน First Kids นะคะ สำหรับคลิปหน้าอยากให้แม่บอสรีวิวอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่บอสด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ